กี่รอบละ
รอบแปดแล้ว
รอบแปดเนาะ เป็นยังไงไหมพี่หลวงถามหน่อยฮะมันเป็นยังไงพักนานจัง กฎเขาว่าไม่เกินสิบวันเนาะอย่างมากเนี่ย
ครับใช่ใช่
ใช่ไหมพ่อบางทีก็ไม่เกินสามไม่เกินไม่เกินอาทิตย์นะพูดง่ายๆไหนมันแตกตรงไหนไหนไหน อุ้ยเป็นเป็นบาดพยักเปล่าเนี่ย ทำไมมันลึกขนาดนี้วะเนี่ยโอ้โห ไหน โอ้โหอย่างกับแมวข่วน มันเป็นยังไงมันมันมันอิ่มแล้วอิ่มยังพักอิ่มยัง
ฮะอิ่มแล้วแม่ไปเยี่ยมเยี่ยมยายด้วย
อิ่มแล้วเท่าไหร่เดือนครึ่งไหมเนี่ย เดือนครึ่งไหมที่เราพัก
ไม่ถึง เดือนหนึ่งพอดี
โอ้โห
<laughs>
มันก็เกินไป ไอ้เสือ ทีนี้ถ้ามีรายการยี่สิบเอ็ดวันขึ้นเหมือนสมัยก่อนยี่สิบเอ็ดวันหรือว่าเดือนนึงก็แย่ดิแบบเนี้ย ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ไม่ไม่เอาไม่เอาใหม่อ่าถ้าชนะหรือแพ้ก็ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งก็ให้เห็นหน้าบ้างในค่ายมวยนะพ่อ ไม่ใช่ว่าหายเขาจีบแม่ทักไปคนทันเนอร์ทักไปก็ไม่นี่โอ้นิดเดียว มันจะมาเอ้ยลงเฟซส่งไลน์มาหาผมพ่อ ยังไม่ได้ถอดไหมเลย
เดี๋ยวไม่ได้
มึงบ้าเปล่าสองอาทิตย์ยังไม่ได้ถอดไหม
ก็เห็นบ่นคิดถึงไง
โอ้แผลนิดเดียวนี่อ๋อ โอ้ผมนึกถึงไอ้เสียงกระทานไหมไอ้แมวอย่างกับแมวข่วนนิดเดียวอย่างนี้ มันเป็นไงนิดเดียวเองเนี่ยได้ค่าแตกกี่เข็มนะวันนั้นน่ะ
สิบหก
สิบหกเข็มแต่เขาเย็บทีไม่ได้เย็บห่างไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนสิเย็บคือกระสอบทรายนะพอเนาะ
อันนี้เขาถือว่าเย็บดีอยู่นะ
เออ เย็บดีเลยเขาเย็บทีทุกวันเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยแตกขนาดนี้ก็สามเข็มแล้วมันเย็บห่างด้วยมันกระสอบทรายนี่มาทำร่างกายแล้วนะครับนะ ไปที่แล้วก็ต่อยดีอยู่อาวุธหนัก
ไปวันแล้ว
หมัดหนักก็ไปบินตีเข่าเขาไปเกาะทำไมก็ผ่านไปแล้วล่ะ
ผ่านมา
เออเหมือนมวยเข่าเลยแล้วบินตีเนาะ <laughs> อาวุธหนักอ้าวต่อไปนี้อ่ามาสัญญากันว่าไม่เกินเจ็ดวันให้เห็นหน้าผ่านมาแถวค่ายเข้ามาค่ายบ้างรู้ไหมเอออยากไปไหนก็ไปต่อถ้ารายการไม่มี ไม่ว่าหายไปเป็นเดือน ส่งแต่คลิปเก่าๆมาคลิปรอยแตกมึงจะส่งมาทำไมกูก็เห็นอยู่ เออ แม่นว่าพ่อเอาแต่คลิปแตกมาเนี่ยเอาเอาสมมติพ่อนี่พักสมัยก่อนเนี่ยอยู่ค่ายกับอันเจ็ดวันผมนี่สี่วันห้าวันนะครับสามวันอย่างมากนี่สามวันนี่ผมปะทะให้อิ่มเลย เออต่อยเสร็จผมปะทะทั้งคืนเลย เออพอกระชับมิตรเสร็จแล้วนี่เจ็ด ไม่เกินสามสี่วันรายการขึ้นผมมาเลย อันนี้รอดเป็นเนี่ยก็ตามยุคตามสมัยเนาะแต่ก็แต่ก็จะให้มาเร็วๆหน่อย อ่าเผื่อร่างกายขึ้นโอเคนะ
ครับ
อุ้ยแผลมันลึกนะน่ะ มันต้องไปไปโรงพยาบาลอะไรนะมันจะพิษ
พูดพูดพูดไป
เนาะ
อย่างงี้
เลเซอร์เหรอ
พีชสิพัตพีช
อ่ามันต้องไปเลเซอร์
อ่าต้องไป
อืม
ศัลยกรรมนิดนึง
โอ้ย <laughs> บอกอะไรเนาะ
เอา
เออ
มวยรูปหล่อก็แต่งงาน
ร่างกายนะครับมาทำร่างกายก็รอติดตามนะครับวันซับซิบใช่ไหมพี่บอก
วันละวันละ
ไปวันแล้วนะครับอิ่มแล้วเนาะ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วพักอิ่มแล้วก็มาแล้ว ก็ทำร่างกายแล้วไป
ครับ
เข้าค่ายดีกว่าเราไป เอออย่าไปอยู่กับคนแก่เลยแสบตา ไป อืม ก็พัก เดือนหนึ่งพอดีเนาะ
เดือนพอดี
อืม โอ้ <laughs> เคยพักสูงสุดขนาดนี้ไหม
ฮะ
เคยพักสูงสุดขนาดนี้ไหม
สองเดือน
ค่ายเก่าสองเดือน
สองเดือน
โอ้ทำไมไม่พักไปสักสามปีแล้วก็เลิกไปเลยที่บอกมึงเลยเอารอติดตามวันชัยน้อยนะครับไปไปนี่ครับ
ครับผม
กลับมาแล้ว วันที่วันชัยน้อยกับเพชรฤทธิ์นะ พอโดนเพชรฤทธิ์ก็ใส่วันชัยน้อยพี่พี่เป็นไข้เลยนะน่ะ
เป็นไข้เลยใช่ไหม
ไข้ดิ
<chuckles> แล้วมาต่อนมเปรี้ยวอีกไหม
มาใส่นมเปรี้ยวอีกดิ
<laughs>
ไอ้นมเปรี้ยวอีกโอ้ย เขาไข้ขึ้นเลย
ไข้ขึ้น
โดนไอ้เพชรฤทธิ์นี่แม่งยังแขนอยู่ไอ้เพชรฤทธิ์เนี่ย วันชัยน้อยก็ยัง ไม่ได้ออกตัวสามหนึ่งพี่ต๊อดอ่ะโดนกันเยอะอยู่เละเทะหมดอ่ะ ไข้ขึ้นน่ะ